เบื่อแล้วยังคะ
ยัง
เดี๋ยวพี่ให้ลูกตอบนะ พี่บอกเสียอะไรก็ตอบประเทศนะ โอเคไหมแบ่งเป็นสามกลุ่มนะฝั่งนี้นี้นี้ถ้าพี่ชี้กลุ่มไหนก็ต้องตอบให้ได้เลยนะ Yellow
ไทยแลนด์
พร้อมๆกันค่ะ
ไทยแลนด์
Pink ทางนี้ค่ะ เป็นประตู pink
ปิง
พร้อมๆกันค่ะ
เดอะปิงปิง
ดังๆค่ะ
เดอะปิงปิง
Green ค่ะ Green แถวกลาง
เนี่ย
Grey ค่ะ พร้อมๆกันเลยทั้งห้อง Grey
บรูไน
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 มาอ่านในช่องข้างล่างนี้พร้อมๆกันนะ อ่านได้ไหมพร้อมนะ Thailand is in Asia. It's near Laos. Myanmar. Cambodia. Vietnam. The Philippines. มาเลเซีย สิงคโปร์ And Indonesia. เขาบอกว่าอะไรคะเขาบอกว่าอะไรเอ่ย บอกว่าอะไร เขาบอกว่าอะไร ประเทศไทยอยู่ใน
เอเชีย
อยู่ใกล้กับประเทศ
ลาวลาว
ก็
กัมพูชา
ก็
เวียดนามฟิลิปปินส์สิงคโปร์
ก็
อินโดนีเซีย
เดี๋ยวนะ
ได้ยัง
ทบทวนหน้าต่อไปอีกอันนึงทบทวนแล้วนะหมดเวลาแล้ว อ่านพร้อมๆกันอ่านเองได้ไหม ได้ไหม เดี๋ยวอ่านตามนะ วัด วัดพระธาตุด สุเทพ The North of Thailand เขาบอกว่าอะไรเอ่ย
วัดวัดพระธาตุดอยสุเทพ
อยู่ภาคไหนคะ ภาคไหน เหนือเหนือค่ะ
ของประเทศไทย เป็นที่
อยุธยา
ภาคกลางกลาง
อ่านก่อนค่ะ อยุธยา The Central Park of Thailand
The Central Park of Thailand
เขาบอกว่าอะไรคะ
อยุธยาอยู่ในภาคกลางของประเทศไทย
ใช่ค่ะ
ภาคกลาง
ภาคไหนคะ
ภาคกลาง
ภูกระดึง National Park The North East of Thailand เขาบอกว่าอะไรเอ่ย อยู่ภาคไหนของประเทศไทยคะ
ของประเทศไทย
แล้วสุดท้ายเขาตะปู หรือที่เรียกว่า Rocky Tower The South of Thailand
ไทยแลนด์
อยู่ในภาคไหนคะ
ของประเทศไทย
ค่ะ ข้อสอบนั้นน้องๆทำหมดทุกข้อแล้วก็เดี๋ยวค่อยส่งให้อาจารย์เรียนาเดี๋ยวอาจารย์จะมาสอนเพิ่มโอเคไหมคะ สนุกไหมคะวันนี้
สนุก
มาไม่รู้จะสอนอะไรเพราะไม่ได้เตรียมมาเลยงั้นวันนี้พี่จบแค่นี้นะคะ ขอบคุณน้องๆทุกคนค่ะ
ขอบคุณครับ